หนึ่งอย่างของตลาดซื่อหลินที่ดึงดูดผู้คนนะฮะให้มาจับจ่ายซื้อของแล้วก็มาเที่ยวที่นี่นะครับก็คือเกมแล้วก็การละเล่นต่างๆครับคุณผู้ชมครับมีทุกเพศทุกวัยทุกแนวเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีของรางวัลเนี่ยมายั่วตายั่วใจให้กับผู้คนเนี่ยได้ลองความสามารถกันดูนะครับจนผมได้เจอเกมนี้นะครับเกมตั้งขวดครับคุณผู้ชมครับไปดูกันแล้วกันนะฮะว่าเขาเล่นกันยังไงฮะ
老板现场表演。是，完全是三十块，四次一百块。
四次一百块，三三次
三次九十块。
九十，
对呀，
三次三次。
三次九十块。
โอเค ยากมากเลย
และนี่ก็คือทั้งหมดของ Trip Finder หาเรื่องเที่ยวในไต้หวันนะครับ สัปดาห์หน้าเรามาเจอกันใหม่ครับ ผมจะพาคุณไปเที่ยวญี่ปุ่น แต่จะเป็นที่ไหนนั้นต้องติดตามครับ
อืมอร่อยมากครับ
อร่อยครับ อ่าให้ช่างกล้องเลยดิ
ช่างกล้อง
อืมช่างกล้องช่างกล้อง
ช่างกล้อง
ช่างกล้องช่างกล้อง
รายการ Trip Finder หาเรื่องเที่ยวเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์ เปิดประสบการณ์การท่องเที่ยวญี่ปุ่นแนวใหม่ที่ Tottori ไปกับเรา World Surprise Travel งานเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกครั้งที่ สิบหก ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ถึง หนึ่ง มีนาคมนี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ การเดินทางครั้งใหม่ของ Trip Finder หาเรื่องเที่ยวกำลังจะเริ่มต้นแล้วครับคุณผู้ชมครับ ในครั้งนี้นะฮะเราจะออกสำรวจเส้นทางใหม่ในประเทศญี่ปุ่นแบบ Exclusive เลยนะครับ ร่วมกับ World Surprise Travel นะฮะ แต่จะเป็นเส้นทางไหนนั้นไปติดตามพร้อมๆกันได้เลยครับ
และแล้วนะครับการเดินทางของ Trip Finder ในครั้งใหม่ฮะก็เกิดขึ้นนะครับ วันนี้เราจะไปประเทศญี่ปุ่นครับ โดยเดินทางด้วยสายการบิน เอ เอ็น เอ นะครับหรือว่า All Nippon Airways ครับไปลงที่ฮาเนดะครับแต่จุดหมายต่อไปของเราไม่ใช่โตเกียวครับแต่จะเป็นเมือง Tottori นะฮะเมืองที่มีดีมากกว่าชื่อครับเดี๋ยวต้องติดตามนะฮะว่า Tottori จะมีอะไรบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะฮะก่อนเดินทางทุกครั้งนะครับผมเตือนคุณผู้ชมแล้วนะฮะว่าเราก็ต้องมีประกันการเดินทางครับแล้วก็ เอ็ม เอส ไอ จี เนี่ยดูแลผมเป็นอย่างดีมาตลอดครับคุณผู้ชมครับด้วยแอปพลิเคชันตัวนี้นะฮะ สามารถซื้อประกันการเดินทางก่อนขึ้นเครื่องเลยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับนี่โหลดใน App Store แล้วก็ Play Store ได้เลยนะครับกดไปปุ๊บเลือกประเทศครับญี่ปุ่น ตอนนี้เดินทางกันสามคนครับสามคน แล้วก็จะมีเลขบัตรเครดิตขึ้นมาครับผมก็กด Buy Now เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอรับกรมธรรม์ทางอีเมลได้เลยนะฮะก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆครับกับการเดินทางครั้งนี้นะฮะผมอุ่นใจแล้วครับถ้ามี เอ็ม เอส ไอ จี ครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะผมมาถึงที่ฮาเนดะนะครับประเทศญี่ปุ่นแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะต่อเครื่องไป Tottori นะครับซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางของเรานะฮะแต่ก่อนอื่นเลยนะฮะอุปกรณ์ที่สำคัญมากๆครับก็คือ Wi-Fi นะครับซึ่งตะกี้เนี่ยผมไปรับมาจากสุวรรณภูมิแล้วครับเป็น Wi-Fi ของซามูไรนะฮะ ซึ่งวิธีการ Connect นี่ง่ายมากครับกดหน้าจอนะฮะก็จะเขียนว่าศูนย์อย่างนี้นะครับแล้วผมก็จะกดที่สมาร์ทโฟนของผมนะครับ แบบนี้ เปิด Wi-Fi นะครับ แล้วเขาก็จะ หากันจนเจอแบบอัตโนมัติเลยทีเดียวนะฮะ นี่ปุ๊บ connect แล้วเรียบร้อย แหมลายเด้งเลยเห็นไหมคุณผู้ชม ทีนี้นะครับการท่องเที่ยวญี่ปุ่นของผมนะฮะก็จะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไปนะครับ เวลาหา จี พี เอส อะไรนี่ก็ได้เต็มที่เลยทีเดียว คุณผู้ชมครับโดยปกติแล้วนะฮะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเวลาคุณไปตามร้านอาหารหรือร้านกาแฟนะฮะคุณไม่มีสิทธิ์เอาปลั๊กเนี่ยไปเสียบนะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือว่าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับแต่ที่นี่สนามบินระหว่างรอเครื่องนะครับเขาจะมีทั้งโทรศัพท์นะฮะแล้วก็มีโต๊ะคอมพิวเตอร์นะครับ Personal Computer Desk นะครับก็สามารถเอาคอมพิวเตอร์เนี่ยมาเล่นตรงนี้ได้ หรือว่าจะชาร์จแบต แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมครับ อย่าลืมครับมาญี่ปุ่นนะฮะ ถ้าคุณไปตามร้านอาหารห้ามชาร์จแบตนะครับ เพราะว่าเขาถือว่าคุณไปขโมยไฟฟ้าครับ นี่ชาร์จได้ด้วย
การเดินทางสู่ Tottori จากประเทศไทยนั้นนะครับไม่มีบินตรงครับคุณผู้ชมครับเราต้องบินไปที่โตเกียวหรือโอซาก้าก่อนแล้วต่อเครื่องไปยัง Tottori ครับ ตอนนี้ได้เวลาแล้วครับที่จะออกเดินทางสู่ Tottori ครับ มาสำรวจเมืองนี้ไปกับเราพร้อมๆกันนะฮะใน Trip Finder หาเรื่องเที่ยวช่วงหน้าครับ
คุณภาพของคนมาจากการให้โอกาส ถึงวันนี้ไม่ได้ พรุ่งนี้ไม่ได้ มะรืนก็ต้องได้ ถามตัวเอง ถ้าเป็นคนเก่ง จะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
เหนือกว่าอารมณ์และความรู้สึก เทคโนโลยีอัจฉริยะ Flex Steer เร้าใจแบบสปอร์ต สะดวกสบายแบบ comfort All New Hyundai Elantra Sport
สัมผัสความคุ้มค่ากับรถยนต์ฮุนไดทุกรุ่นได้แล้ววันนี้
ในเกมฟุตบอล การไปให้ถึงคำว่าดีที่สุดต้องซ้อม และถ้าอยากไปให้สูงกว่า ต้องซ้อมให้หนักกว่า คนหัวใจสู้ คนหัวใจสิงห์ Two Lions, One Pride. สิงห์ Corporation and Chelsea Football Club.
แดดจะร้อนแต่ห้องนี้เย็นสบาย สว่าง สบายตา
ฟิล์มกรองแสงฮานิตะจากอิสราเอล ภายนอกทึบ ภายในชัดใสทุกมุมมอง
ถ้าอยากมีความสุขสักหนึ่งชั่วโมง ลองหลับตา ถ้าหนึ่งปีออกไปท่องเที่ยว และถ้าอยากมีความสุขชั่วชีวิตจงให้แก่ผู้คน ถามตัวเอง ถ้าเป็นคนเก่ง จะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
สนับสนุนโดย นิตยสารเที่ยวรอบโลก นิตยสารแบร์ฟู้ด
งานเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกครั้งที่ สิบหก ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ถึง หนึ่ง มีนาคมนี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่เมือง Tottori นะครับและนี่คือคิรินจิชิ bus route นะฮะซึ่งจะเป็นรถเมล์ที่จะไป sightseeing ของเมือง Tottori นะครับแต่ตอนนี้ผมจะไป sand dune ครับหรือว่าทะเลทราย Tottori ครับแต่ผมไม่รู้ว่าจะไปทางไหนเดี๋ยวผมไปหาคนแถวนี้ถามกันหน่อยแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมตามผมมาครับนี่นะฮะโอ้จะเห็นน่าเป็นสาวญี่ปุ่นแสนสวยนะครับกำลังถ่ายรูปอยู่นะครับ uh, excuse me, how to go to Tottori Sand Dune?
Sand Dune คนคนไทยหรือเปล่าคะ
คนไทยครับ
อ๋อคนไทย
ครับ
<laughs> กำลังจะไปเหมือนกันเลยค่ะ
ไปเหมือนกันเลยฮะอ๋อก็คือขึ้นรถตรงนี้
ค่ะ ใช่ ตรงนี้คือเป็น bus station
ครับผมชื่อแนทนะครับ
ค่ะ ค่ะ ชื่อเบียร์นะคะ
ครับได้เลยได้เลยไป
งั้นเดี๋ยวไปด้วยกันไหม
ไปด้วยกันดีกว่าครับ
โอเคนะ ได้เพื่อนร่วมทาง <laughs> โอเคเยี่ยมค่ะ
เที่ยว ได้เพื่อนร่วมทางแล้วโอ้โหดีมากเลยคุณผู้ชมนะ ไปเดี๋ยวไปกันใช้เวลานานไหมครับตรงนี้เคยเคยมาไหมฮะ
ยังไม่เคยมาเหมือนกันค่ะ ไม่เป็นไร
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปไปลุยกันดู
ไปลุยด้วยกันไปครับเดี๋ยวรอรอรถหน่อยนะเนี่ยมาแล้วรถมาแล้วใช่ไหมนี่นะโอเคโอ้สวยเหมือนกันนะพี่นะผมเคยไปที่คุมาโมโตะนะพี่แต่แบบมันก็เป็นรถรางไม่ใช่รถแบบนี้อ่าแต่เขาจะโดยสารเป็นเป็นแบบกิจวัตรเลย
ค่ะ อันนี้สามารถวิ่งเป็น loop อะค่ะทั้งวันได้เลยหกร้อยเยนเท่านั้นเอง
ครับ อืม หกร้อยเยน
ใช่ ถูกมาก
อืมกินก๋วยเตี๋ยวชามนึงยังแพงกว่าเลยเนาะ
เออนะ
<laughs> บ่ายสองกว่าๆแล้วก็ไป sand dune ก็น่าจะทันลูปกลับมาเนาะ
พอดีค่ะ
โอเคครับ
นะ
ใช้เวลาไม่นานนะครับ เราก็มาถึงที่นี่เลยครับ พิพิธภัณฑ์ทราย Tottori หรือว่า Tottori Sand Museum ครับ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันหก นะครับ ทุกๆปีเนี่ยจะมีช่างฝีมือจากทั่วโลกเลยนะครับ หลายสิบชีวิตเนี่ยมาสร้างผลงานทรายแบบน่าทึ่งมากๆครับ น่าทึ่งยังไงต้องไปดูพร้อมๆกันครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่ Sand Museum นะครับที่ Tottori นี่แหละนะฮะแล้วก็ที่นี่นะฮะเขาจะมีการจัดแสดงนะครับเป็นการประติมากรรมทรายนะครับซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆครับเพราะเขาใช้ทรายกับน้ำเท่านั้นนะฮะปราศจากการใช้กาวหรืออุปกรณ์ช่วยแต่อย่างใดนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็แต่ละปีเนี่ยเขาเปลี่ยนธีมไปต่างๆนานาครับไม่ว่าจะเป็นปีก่อนหน้านู้นสองปีก็จะเป็น Southeast Asia นะครับก็มีวัดพระแก้วบ้านเราด้วยนะฮะแล้วก็ปีที่แล้วเป็นรัสเซียนะครับแล้วก็ปีนี้ธีมล่าสุดครับคือเยอรมันนะฮะประเทศเยอรมันนั่นเองครับซึ่ง ผมมาเนี่ยค่อนข้างจะโชคร้ายนิดนึงครับเพราะเขาเพิ่งถล่มไปนะฮะเพิ่งถล่มทรายปีที่แล้วไปเนี่ยธีมที่เป็นธีมรัสเซียนี่แหละเมื่อวันที่สี่ที่ผ่านมาครับของเดือนนี้นะฮะแล้วก็เขาจะใช้เวลาสร้างประมาณสองเดือนครับแล้วก็จะเปิดให้ชมนะครับตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นไปเลยจนถึงมกราปีหน้าเลยคุณผู้ชมนะก็ใครที่มา Tottori เนี่ยแนะนำให้มาช่วงหลังจากนั้นนะฮะประมาณเดือนมีนาเมษาเนี่ยได้ดูกันแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยอดดูฮะแต่เราก็ได้เข้ามาดูนิทรรศการเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับถ้า ไม่ใช่ World Surprise นี่ไม่สามารถเข้ามาได้แน่นอนนะฮะก็ขอบคุณ World Surprise ด้วยครับ คุณผู้ชมครับในที่สุดนะฮะเราก็มาถึงไฮไลท์ของ Tottori นะฮะก็คือที่นี่ฮะ Tottori Sand Dune นั่นเองครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นทะเลทรายที่มหัศจรรย์มากๆหลายคนอาจจะงงว่าที่ญี่ปุ่นมีทะเลทรายด้วยเหรอมีแน่นอนนะฮะแต่ไม่ใช่ทะเลทรายที่เขาเรียกว่า desert นะครับเขาเรียกว่า sand dune ครับคุณผู้ชมครับเกิดจากการที่ทรายนะฮะถูกน้ำแล้วก็ลมเนี่ยพัดขึ้นมาฮะจนเป็นทะเลทรายแบบนี้นะครับซึ่งมีพื้นที่กว้างและยาวนะฮะมากเลยทีเดียวนะฮะกว้างเนี่ยถึง สิบหก กิโลเมตร แล้วก็ยาวเนี่ยสองกิโลเมตรนะครับไปดูความสวยงามของ sand dune ที่นี่กันนะฮะกับ Tottori Sand Dune ครับ ครับในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว
เฮ้ย ดีมาก
ผมไม่เคยเห็นทะเลทรายที่ไหนที่แบบหนาวขนาดนี้
เย็นจะเยือกนะคะ
เย็นจะเยือกเลยฮะโอ้โหแล้วตรงนั้นนี่สูงมากๆเลยเขาบอกว่าขึ้นไปนี่มีเหนื่อย
ขอบแค่นี้
เชื่อไหมฮะ
ขนาดยังไม่ไปยัง
เชื่อไหมพี่เดียเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อไม่เชื่อก็ไปเองฮะไปครับ
อ่าลองดู
โอ้ย
เบื้องหลังความสวยงามของ Tottori Sand Dune นะครับผมเห็นรอยยิ้มและความสุขของผู้ที่ได้มาเยือนที่แห่งนี้ครับจนบางทีเนี่ยผมก็อดอิจฉาคนที่นี่ไม่ได้ครับที่มีสถานที่สวยงามแบบนี้ให้ได้ชมกันครับ
โอ้
ลำบากจริง
ไอ้ขาขึ้นเนี่ยมันเหนื่อยแล้วที่แต่ขาลงเนี่ยเราจะ control ได้หรือเปล่า
ๆขาลงเรากลิ้งลงมาเลยกัน
ใกล้ถึงแล้ว คุณผู้ชมครับ ของนี้นะฮะไม่มาเห็นเองไม่รู้หรอกนะครับว่ามันสวยงามขนาดไหนคุณผู้ชม ผมขึ้นมาที่นี่นะผมรู้สึกหายเหนื่อยคุณผู้ชมครับแล้วก็อยากให้คุณผู้ชมเนี่ย ได้ลองมาสัมผัสจริงๆเพราะว่ามันเจ๋งมากๆครับ อากาศบริสุทธิ์ครับสูดได้เต็มปอดเลยนะเดี๋ยวไปดูแล้วกันนะครับว่าในวันต่อๆไปที่ Tottori เนี่ย จะมีอะไรให้คุณได้ชมกันบ้างผมขอการันตีไว้เลยนะฮะว่า มีดีไม่แพ้ที่อื่นอย่างแน่นอนครับ
คุณภาพของคนมาจากการให้โอกาส ถึงวันนี้ไม่ได้ พรุ่งนี้ไม่ได้ มะรืนก็ต้องได้ ถามตัวเอง ถ้าเป็นคนเก่ง จะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
ใหม่ Isuzu D-Max Super Daylight
จอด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 วิ่งมาก็ไกล ไม่เห็นพี่แวะเติมน้ำมันสักแอะเลยนะ
คันนี้ของข่อยนะเติมน้ำมันติดเดียว
ชาวอีสานยืนยันพี่ครับก็อีซูซุดีแม็กซ์
แดดจะร้อนแต่ห้องนี้เย็นสบาย สว่าง สบายตา
ฟิล์มกรองแสงฮานิตะจากอิสราเอล ภายนอกทึบ ภายในชัดใสทุกมุมมอง
เหนือกว่าอารมณ์และความรู้สึก เทคโนโลยีอัจฉริยะ Flex Steer เร้าใจแบบสปอร์ต สะดวกสบายแบบ comfort All New Hyundai Elantra Sport
สัมผัสความคุ้มค่ากับรถยนต์ฮุนไดทุกรุ่นได้แล้ววันนี้
นาย่าล้อแม็กคุณภาพจาก พี พี Super Wheel
ในเกมฟุตบอล การไปให้ถึงคำว่าดีที่สุดต้องซ้อม และถ้าอยากไปให้สูงกว่า ต้องซ้อมให้หนักกว่า คนหัวใจสู้ คนหัวใจสิงห์ Two Lions, One Pride. สิงห์ Corporation and Chelsea Football Club.
สนับสนุนโดย Travel Book Shop แอปพลิเคชันเดียวเที่ยวรอบโลก
อุ่นใจในต่างแดนด้วยประกันการเดินทางจาก เอ็ม เอส ไอ จี
งานเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกครั้งที่ สิบหก ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ถึง หนึ่ง มีนาคมนี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ของดีของ Tottori อีกหนึ่งอย่างคือเนื้อวัวครับ เมนูในวันนี้เลยเป็นชาบูชาบูเนื้อที่ร้านนี้เลยครับ ทาคุมิคัปโปะ
เราไปทะเลทรายกันมาแล้วคราวนี้เราก็มาทานอาหารเย็นกันนะฮะอันนี้เป็นของดีของที่นี่เลยนะฮะเป็นร้านทาคุมิคัปโปะเขาบอกว่าก่อตั้งโดยคุณโชยะโยชิดะซึ่งเป็นคนที่คิดวิธีการกินชาบูชาบูแบบญี่ปุ่นเนี่ยคนแรก
ค่ะ อืม
อันนี้ผมรู้นะครับแต่ผมทานไม่ได้
อื
<laughs> รบกวนพี่แล้วล่ะ
มไม่เป็นไรค่ะอันนี้เดี๋ยวพี่รับหน้าที่ให้นะคะ
อ่าเขาบอกว่าจะละลายในปากแต่พี่โชว์ให้ผมดูหน่อยว่าชาบูชาบูนี่เป็นยังไง
โอ้โห อิตาลากิมาส
อ๋อต้องแกว่งใช่ไหมเงี้ย
ต้องต้องแกว่งค่ะให้มันมีเสียงชอบชอบ
จริงจริงไหมเนี่ย
จริงอันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงปากจะพองไหม
เอาเหรอ นะครับ เป่ากันนะครับ เป็นไงฮะ
อืม โอ้ยชิ
โอ้ย
โอชิอร่อยมาก
อืม
รสชาติเป็นยังไง
อูมามิ รสชาติติดปากมากครับ มันจะออกเปรี้ยวๆหน่อย
และนี่ก็คือปฐมบทการเดินทางสำรวจ Tottori ของ Trip Finder หาเรื่องเที่ยวนะครับ ความน่าสนใจของ Tottori ยังมีอีกเพียบครับ ต้องติดตามต่อในสัปดาห์หน้าครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกับช่วง Trip Finder Happening กันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้ผมขอเอาใจคนรักการท่องเที่ยวเป็นพิเศษเลยทีเดียวครับ ผมมีงานดีๆฮะมาแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ร่วมเปิดประสบการณ์ด้านการท่องเที่ยวแบบครบวงจรเลยครับ กับงานไทยเที่ยวไทยไปทั่วโลกครั้งที่ สิบหก